สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Fin Fun ซีรีส์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้แอดก็มีซีรีส์วายจากทางญี่ปุ่นที่น่าสนใจมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเรื่อง My Beautiful Man ภาค 2 นะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะแอดบอกได้เลยว่าภาค 1 สนุกแล้ว ภาค 2 ยิ่งน่าติดตามมากกว่าเดิมค่ะ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะ สร้างมาจากมังงะวายชื่อดัง เป็นเรื่องราวของฮิระคาซึนาริ ที่เป็นคนพูดติดอ่างตั้งแต่เด็ก และไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเอง ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวและเรียนไม่ค่อยเก่ง ซึ่งฮิระเนี่ยเป็นคนที่แอบชอบคิโยอิโซ ที่เป็นนักเรียนดีเด่น เรียนเก่ง เล่นกีฬาเก่ง และมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ทั้งสองคนจะต่างกันราวฟ้ากับเหว แต่ฮิระก็ไม่ย่อท้อต่อความรู้สึกของตัวเอง และบูชาความรักของเขา จนกระทั่งเมื่อนายเอกหรือคิโยอิโซนะคะ ได้รู้ว่าพระเอกชอบตัวเอง แรกๆนายเอกก็ทำซึนหน่อยค่ะ แต่หลังๆมาพอรู้ว่าตัวเองเองก็ชอบพระเอกนะคะ ก็เริ่มลุกหนักมาก จริงๆแอดดูเรื่องนี้ตอนแรกๆนะคะ คิดว่าคิโยอินะคะเป็นพระเอกค่ะ เพราะว่านายเอกเรื่องนี้นะคะ ออกโพหลัวมาก จนในที่สุดนะคะ ทั้งสองคนก็ตัดสินใจเป็นแฟนกันค่ะ และในส่วนของภาคที่2นะคะ ก็จะเล่าเรื่องราวของทั้งคู่เมื่อตกลงคบกันนะคะ และในภาคที่ 2 นี้นายเอกของเราก็มุ่งมั่นที่จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ ตามความฝันของตัวเองให้ได้ ซึ่งพระเอกของเราก็คอย support คนรักของตัวเองแบบไม่ยอมห่าง ชนิดที่ว่านายเอกของเรานะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรค่ะ เพราะพระเอกจัดการให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดูแลบ้านทำอาหาร ตามไปให้กำลังใจนายเอกตามงานต่างๆ และด้วยความที่พระเอกของเรานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากล้นค่ะ เวลาตามไปให้กำลังใจนายเอกตามงานต่างๆนะคะ ก็มักจะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาหาพระเอก ซึ่งพระเอกของเราก็เหมือนตาทึ่มอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยรู้จักวิธีปฏิเสธผู้หญิงทำให้นายเอกมาเห็นนะคะ หึงหนักมาก และดุพระเอกไปหลายต่อหลายครั้ง และนี่ก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ น่าติดตามมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับในตัวภาคที่ 2 นะคะ เราก็จะได้เห็นความคลั่งรักของนายเอกและพระเอก และความเงางอนกันของคู่พระนายค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสนุกมาก ซึ่งหากใครอยากดูเรื่องนี้ซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์นะคะ ก็สามารถหาดูได้ที่แอปกากาอูลาลากันอีกเช่นเคยค่ะ ส่วนคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ